สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้มาเร็วจังเลยนะลูก
นี่แบงค์ถ่ายรูปให้ฉันหน่อยสิ
อ๋อโอเคได้ได้ได้
ขอบใจมากจ้า
ทุกคนวันนี้มีบุญมาให้ทำจ้า
ห้าบาทได้ไหมอะแก เดี๋ยวตอนเย็นไม่มีตังค์ซื้อขนมอะ
แหมระดับเจ๊เฟียแล้วสิบบาทก็ยังดี
อ่ะอ่ะอ่ะ
ขอบคุณจ้า ขอบคุณมาก เพนล่ะจะใส่ซองไหม
ใส่สี่ใส่สี่แป๊บนึงนะ
ร้อยหนึ่งเลยเหรอ สาธุจ้า
เฟียเฟียไปซื้อขนมที่สหกรณ์กันไป
ไปไป
มิ้นท์สหกรณ์ปิดแล้วอะกลับกันดีปะ
อืมกลับกันเถอะ เฮ้ย เฟีย
อะไร
นั่นเงินใครอ่ะ ตั้งห้าสิบบาทเนี่ย
ฉันจะไปรู้ไหมล่ะ ฉันไม่ได้มีหลายตาซะหน่อย
ถ้าฉันรู้ฉันก็ไม่ถามเธอหรอกนางั้นเราจะทำไงดีอ่ะ เอาไปให้ครูดีปะ
เออเออดีดี
ไม่ให้ครูกันเถอะ
ไป โห น้ำเพชรนี่เป็นคนดีจริงๆเลยนะ ช่วยคนอื่นกวาดขยะด้วย
เฟีย จริงๆ น้ำเพชรไม่ใช่เป็นคนแบบนั้นนะ
ทำไมล่ะ
ใช่ น้ำเพชรทำไปก็เพื่อยอดวิวทั้งนั้นแหละ
ทำไมพวกแกสองคนพูดกับเราแบบนี้ล่ะ เห็นพวกพวกแกสนิทกันไม่ใช่หรอ
ที่เราพูดอะเพราะเราไม่อยากให้แกเข้าใจผิดไง เราไม่สนับสนุนคนแย่ๆแบบนั้นหรอก
นี่มิ้นแอมทำไมใส่ร้ายกันแบบนี้ล่ะ
หรือแกจะเถียงว่าไม่จริง
เพชร แกเลิกทำตัวแบบนี้สักทีเถอะ การที่แกทำความดีแบบเนี้ย จะทำให้แกเดือดร้อนเอานะ
ใช่ ความดีน่ะ แกทำไปเถอะ ไม่ต้องให้ใครรู้หรอก ว่าตัวแกรู้ดีที่สุด
เพชร แกกลับตัวกลับใจเป็นคนดีเถอะ ถ้าแกยังทำแบบเนี้ย มันจะทำให้ตัวแกเดือดร้อนเอานะ
แล้วฉันต้องทำยังไงล่ะ
แกก็แค่ทำดีโดยไม่หวังผลไง แต่ตอนเนี้ยแกไปขอโทษเพื่อนๆก่อนเถอะ
โอเค นี่พวกแก ฉันขอโทษนะ ที่ผ่านมาฉันทำดีโดยหวังผลอะต่อไปนี้ฉันจะทำดีโดยไม่หวังผลอีกแล้ว
ไม่เป็นไรหรอกเพชรที่เราเตือนแกเพราะเราเพราะพวกเราทั้งหมดอะหวังดีกับแกนะ
ไปเหรอ